เพียงเท่านี้เราก็จะได้ครีมบำรุงผิวที่อุดมไปด้วยวิตามินนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเราขาวใสยิ่งขึ้นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มุกก็จะพาเพื่อนทำสูตรเซรั่มผิวขาวแบบเร่งด่วนนะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ทำง่ายมากเลย แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ช่วยทำให้ผิวของเราขาวใสยิ่งขึ้น เมื่อเราใช้บำรุงผิวของเราในช่วงก่อนนอนตื่นเช้ามาจะรู้สึกว่าผิวขาวแล้วก็ใสยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ชุ่มชื้นด้วย เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมที่เราจะใช้ในสูตรนี้เราจะใช้เจลว่านหางจระเข้นะคะ เจลว่านหางจระเข้ก็อุดมไปด้วยวิตามินทำให้ผิวชุ่มชื้น ผิวแลดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ เราจะใช้เจลว่านหางจระเข้ 2-3 ช้อนชาค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปเราจะใช้น้ำส้มค่ะ ถ้าไม่มีน้ำส้มสดเราก็ใช้เป็นน้ำส้มสำเร็จรูปก็ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นวิตามินซีก็ได้ค่ะ เราจะใช้น้ำส้มครึ่งถึง1ช้อนชาค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรแบบเร่งด่วนนะคะ คั้นแบบสดๆเลยนะคะ ส่วนผสมอีกตัวที่เราจะผสมลงไปด้วยก็คือวิตามินอ e นะคะ วิตามินอ e ก็หาซื้อได้ที่เซเว่นหรือร้านขายยาบางร้าน หรือร้านบิวตี้หรือวัตสันหรือจะสั่งจาก Lazada ก็ได้ค่ะ วิตามินอ e เราจะใช้1แคปซูลค่ะ อีกตัวที่เราจะผสมลงไปด้วยก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ ถ้าไม่มีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ใช้เป็นเบบี้ออยล์หรือเป็นน้ำมันอัลมอนด์หรือเป็นน้ำมันมะกอกก็ได้ค่ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเราจะใช้ครึ่งถึง1ช้อนชาค่ะ หรือถ้าเรามีวิตามินบำรุงผิวหน้าตัวอื่นก็นำมาผสมได้นะคะ สูตรนี้ก็จะอุดมไปด้วยวิตามินแล้วก็สารต่างๆที่บำรุงผิวหน้าของเรานะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วก็หากระปุกเก็บไว้ใช้ได้เลยนะคะ เก็บไว้ตามอุณหภูมิห้องได้เกือบเดือนเลยนะคะ หรือจะเก็บไว้ในตู้เย็นก็เก็บไว้ใช้ได้เป็นเดือนเลยนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ครีมบำรุงผิวที่อุดมไปด้วยวิตามินนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเราขาวใสยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เป็นวิธีที่ง่ายๆ แล้วก็ประหยัดปลอดภัยด้วยนะคะ นี่นะคะ ขั้นตอนวิธีการใช้ก็ให้เราใช้ทาบำรุงผิวหน้าของเราได้ทุกคืนเลยนะคะ ใช้ทาบำรุงช่วงก่อนนอนได้เลยนะคะ